เฉลยแบบฝึกหัด หน้า 16 นะคะ หน้า 16 ข้อที่ 1 เศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน6ก็จะเท่ากับ เราก็จะเปลี่ยน3ให้เท่ากับ6นะคะ โดยการ คูณด้วย2นะคะ3คูณ2เป็น6ดังนั้นเศษ2ส่วน3จึงคูณด้วย2ทั้งเศษ และส่วน บวกด้วยเศษ1ส่วน6เหมือนเดิมนะคะเครื่องหมายเท่ากับบรรทัดถัดไปให้ตรงกันนะคะแล้วก็2คูณ2ได้4 3คูณ2ได้6บวกเศษ1ส่วน6การบวกเศษส่วนนะคะตัวส่วนจะต้องเท่ากันในที่นี้เป็น6เหมือนกันแล้วนะคะก็4บวก1ก็จะได้เศษ5ส่วน6ซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะคำตอบก็เศษ5ส่วน6ต่อไป ข้อที่2นะคะ เศษ4ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10ก็จะเท่ากับ ก็เปลี่ยนที่ตัวด้านหน้านะคะเศษ4ส่วน5เปลี่ยน5ให้เป็น10ก็จะเป็น เศษ4ส่วน5คูณอะไรดีคะ5ก็คูณ2ดังนั้นก็คูณ2ทั้งเศษและส่วน ลบเหมือนเดิมนะคะเศษ7ส่วน10ก็จะเท่ากับ4คูณ2เป็น8 5คูณ2เป็น10ลบด้วยเศษ7ส่วน10 8ลบ7นะคะก็จะเหลือ1ก็จะเป็นเศษ1ส่วน10เป็นคำตอบนะคะเศษ1ส่วน10เป็นคำตอบ นะคะ ต่อไป ข้อที่3นะคะ เศษ1ส่วน4บวก เศษ5ส่วน12เท่ากับนะคะเปลี่ยน4ให้เป็น12ด้วยการคูณด้วย3นะคะเศษ1ส่วน4คูณ3ทั้งเศษและส่วน บวกด้วยเศษ5ส่วน12เท่ากับ1คูณ3ได้3 4คูณ3เป็น12บวกด้วย เศษ5ส่วน12นะคะ3บวก5นะคะก็จะเป็น8เศษ8ส่วน12เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะยังนะคะเป็นเลขคู่ นะคะเอา2หารได้ในที่นี้เราก็เอาให้4เลยก็แล้วกันนะคะ 4เท่าไหร่เป็น8 4 2 8 4เท่าไหร่เป็น12 4 3 12ดังนั้นตัวนี้ก็จะเหลือเศษ2ส่วน3เป็นคำตอบนะคะของข้อนี้ ต่อไปข้อที่4นะคะ เศษ13ส่วน16ลบเศษ5ส่วน8นะคะ ก็จะเท่ากับ ข้างหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขียนเหมือนเดิมเศษ13ส่วน16ลบ แล้วก็เปลี่ยน8ให้เป็น16ด้วยการคูณ2นะคะดังนั้นเศษ5ส่วน8คูณ2ทั้งเศษและส่วน ตัวข้างหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขียนเหมือนเดิมเศษ13ส่วน16ลบ5คูณ2เป็น10 8คูณ2เป็น16นะคะ13ลบ10เหลือ3ส่วน16นะคะ ในที่นี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเราก็ดูตัวนี้เป็นเลข3นะคะ3 1 3 3เท่าไหร่เป็น16ไม่มีนะคะดังนั้นตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเป็นคำตอบนะคะ